ในโอกาสที่จะเกษียณราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ เอ่อผมมีความรู้สึก ตื่นเต้นนะครับ อันดับแรกเลย เนื่องจากว่าตลอดอายุ ราชการ สามสิบห้า ปีเนี่ย ผมรับราชการอยู่ที่สำนักบริหารการทะเบียนได้ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ซึ่งถือว่าตลอดชีวิตราชการก็อยู่ที่ที่สำนักบริหารการทะเบียนมาตลอด นะครับ ตั้งแต่ปลัดอำเภอจนเป็นโปรแกรมเมอร์จนถึงระดับผู้บริหารสูงสุดขององค์กรแห่งนี้ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณท่านธนาคมจงกีระอธิบดีกรมปกครอง และรองอธิบดีทุกท่านที่ให้โอกาส ขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงสุดขององค์กร ครับ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน มีทั้งปัญหาอุปสรรคมากมาย ก็สามารถ ทะลุกำแพงตรงนั้นมาได้ด้วยประสบการณ์ก็ดีที่โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า โชคดีที่ สำนักบริหารการทะเบียนมีข้าราชการที่มีคุณภาพ ครับ มีความรับผิดชอบ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญก็เหมือนเรือนะครับ ที่มีฝีพาย ที่ยอดเยี่ยม ผมแค่กัปตันที่กำหนดทิศทางให้เดินไปข้างหน้า ในวาระที่จะเกษียณในปีนี้ก็ถือว่า ฝากน้องๆข้าราชการในสำนักบริหารการทะเบียนครับช่วยกันขับเคลื่อนภารกิจ ของ สำนักบริหารการทะเบียนเรานะครับ ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของของประเทศ ครับ โดยเฉพาะเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องฐานข้อมูลทะเบียนกลาง อันนี้ก็เป็นภาระสำคัญ ครับ ก็ในวัยเกษียณนี้ก็คงจะได้พักกายพักใจเริ่มต้นใหม่ในวันเกษียณ ซึ่งก็คงพักผ่อนนะครับ เพราะว่า ตลอดอายุการทำงานก็ทุ่มเทเต็มที่ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องให้น้องๆขึ้นมาทำงาน ถึงเวลาคนเกษียณก็ก็ก็กลับบ้านไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัว นะครับ แล้วก็ซึ่งในอนาคตก็คงเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ นะครับ ก็อยากฝากน้องๆนะครับ คนที่ใกล้เกษียณก็ดีหรือยังมีตำแหน่งหน้าที่อยู่ก็ดีเนี่ย อยากให้คำนึงถึงสามส่วน นะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องสุขภาพ การที่ตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถนี่เป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าลืมว่าท่านก็อย่าลืมเรื่องสุขภาพ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นเนี่ยหลังเกษียณมีสามเรื่องนะครับ ถ้าทำท่านทำได้สามเรื่องนี้รับรองได้มีความสุขแน่หนึ่งเรื่องสุขภาพ อย่าให้มีโรคร้ายแรงติดตัวไป สอง ไม่มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาล อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญ อันที่สามก็ ก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายละ การไม่มีหนี้ไม่มีสิน ก็เป็นสิ่งที่ดี ซึ่งสามเรื่องนี้ถ้าถ้าทุกท่านทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดี นี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับเพื่อนข้าราชการทุกคนที่ร่วมกันทำงาน ขับเคลื่อนองค์กรแห่งนี้ ไปข้างหน้า และข้าหวังว่า สักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสกลับมาเยี่ยมเยียน หรือกลับมาแสดงความยินดีกับความก้าวหน้าขององค์กร ก็ก็จะจะได้มายินดีอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับ